สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องยิมจะไปทำอะไรครับ
ตัดผม
โอเค วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาน้องยิมไปตัดผมนะคะ เพราะว่าคุณครูบอกมาว่าวันจันทร์เนี้ย ยิมจะได้ถ่ายรูป ทำบัตรนักเรียนนะคะ ก็ครูขอความร่วมมือให้เด็กนักเรียนทุกคนตัดผมให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็นี่ ยิมไปตัดผมร้านนี้นะคะ ตัว ต.บาร์เบอร์ แล้วก็ได้บัตรสีเหลืองมาเนี่ย เขาเขาบอกว่าสะสม
แม่หลุดแล้ว
ครับ
หลุด
สะสมครบเจ็ดครั้งนะคะ เจ็ดใบก็จะได้ตัดฟรี ครั้งหนึ่ง ตอนนี้น้องยิมครบเจ็ดใบแล้ว เดี๋ยวเราไปใช้บัตรฟรีกันดีกว่า โอเคไหม
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไปพาน้องยิมไปตัดผมกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่
ครับ
ของยิมผมยาว
ใช่ เดี๋ยวเราไปตัดให้หล่อเลยเนาะ ไปอยู่ตรงนี้นี่เอง ทำอะไร
เครื่องนี้
อ๋อ ล้างมือก่อน โอเคครับ เอาไปเลย
ไปเลย
ยิมเอาทรงไหน เอาเป็นรองทรงสูงแล้วก็ข้างบนจะเกรียนๆหน่อยครับ แล้วก็กันเหมือนเดิม นี่น้องยิมเตรียมตัดผมแล้ว อุ๊ย ตอนแรกแม่นึกว่าคอนทอค่ะ ว้า ไม่น่าหนู ไม่นี่ไม่มีสั่นหัวด้วย <laughs> ถอนหายใจ <laughs> อ่า เสร็จแล้วนะคะ ทาแป้งแล้ว โอ้โห <laughs> ไหน ดูดิ หล่อไหม
อย่า
อ่าวันนี้ใช้ตั๋วเร็ว ยิ้ม ยิ้มครับนี่ นี่ ใช้ตั๋วจ่ายเลยครับ <laughs> หล่อไหม
เหรอคะ
ถูกใจไหม
สนใจ
ไปกลับบ้านกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องยิมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อืม
Suka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un.